มหาลัย รุ่นพี่ รุ่นน้อง และความรักเป็นของคู่กันค่ะ นี่คือเรน ปีหนึ่ง ส่วนนั่น สตรอม ปีสี่ ความรักของเรน หนุ่มน้อยหน้าตาซื่อๆ มีเหรอจะกล้าจีบรุ่นพี่หน้าหวานตรงๆ สิ่งที่เรนทำได้ในแต่ละวันก็คือ อือหือ ไม่ใช่โรคจิตใช่ไหม เรนแอบมอง แอบตาม คล้ายโรคจิต อ๋อ แต่ไม่ใช่นะคะ มันมาจากความรักล้วนๆ
ขนมไทยที่พี่ชอบ กินให้อร่อยนะ เฮ้ ว่าแต่กระเป๋าใบไหนวะเนี่ย อันนี้วางตรงนี้ น่าจะของคนนั่งตรงนี้ งั้นใบนี้แล้วกัน ว้าว ท่าทางจะหอมน่าดู ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยน้องโดดเรียนเหรอ
โดดเรียนอะไรอะพี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมเนี่ยเก่งอยู่แล้ว แต่ที่มาเรียนอ่ะ เพราะว่ากลัวใช้เงินไม่หมดต่างหาก แล้วนี่พี่มาเอากระเป๋าใช่ปะ
เมากระเป๋าดิ
เออนี่ของพี่
ยุ่งแล้วมึง ของกูอันนี้ มันต้องมีตัวนี้ด้วย นี่มึงกระเป๋าใครมาเนี่ย
เออ ผมก็คิดว่ากระเป๋าพี่แหละ
เอองั้นกูไปเรียนก่อนละ เจอกันนะ
โอเคพี่
เหตุการณ์ตามไปทุกที่ของเรนยังคงดำเนินต่อไป
เฮ้ยไอเวนมีไร
ผมเลนพี่ไม่ใช่เวน ไม่มีอะไรอ่ะ แค่แค่มาเจอหน้าเฉยๆ
ตลกแล้วไอเวนเฮ้ยไอเรนหลบไปกูรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เฮ้ย ไอของมึงเนี่ย
เออขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ หืม โดนนิดโดนหน่อยทำมาเป็น นี่ไง
เฮ้ย
เออ แต่เหมือนจะไม่ค่อยเข้าทีนะ
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะ
ไปเรียนนะพี่เนี่ยเช็คชื่อไม่ทันแล้วผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยว กูมีเรื่องจะถาม
ฮะ ถามอะไรอะพี่ ผมต้องรีบไปเรียนนะเนี่ย
เนี่ยทำลืม หมายความว่าไง
ใช่แล้วค่ะ เรนเป็นคนเอาป้ายชื่อตัวเองพร้อมเติมไปว่า ชอบพีสตรอม เพื่อเป็นการสารภาพรัก
เพื่อนแม่งน่าจะแกล้งผมอะพี่ ถึงว่าป้ายชื่อผมมาหายไปไหน
เพื่อนมึงเหรอ
ใช่พี่
อืม งั้นของมึงคืนไป
หลังจากนั้นทั้งคู่ ก็ไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลย จนกระทั่ง
พี่สตอม ผมมีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
ไม่อ่ะกูรีบ
พี่เป็นอะไรวะ
กูไม่ได้เป็นไร กูแค่ไม่อยากเจอหน้ามึง
ผมขอแค่ห้านาที
ไม่
ถ้าพี่ฟังผมจบห้านาที พี่จะไปไหนก็ได้ ผมขอแค่นี้
อืม กูให้เวลามึงแค่ห้านาที
ถึงเวลาแล้วที่เรนจะพูดกับสตรอมเพื่อบอกความรู้สึกทั้งหมดที่มี
พี่ ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆน่ะ แต่ผมก็รู้สึกดีกับพี่นะ ไม่ใช่ดิ โคตรคลั่งเลยดีกว่า นี่ขวดน้ำของพี่ ผมอ่ะ แอบกินมันด้วยนะ ส่วนนี่ โคตรบ้าเลยอ่ะ กรรมคงตามสนองผมอ่ะ ตอนแรกผมจะเอาขนมไปให้พี่ แต่ก็ดันใส่กระเป๋าใครก็ไม่รู้ และยังเอาผ้าเช็ดหน้านี้มาอีก เอาไว้เตือนใจตัวเอง ว่าผมอ่ะ มีความพยายามมากแค่ไหน ส่วนนี่ ของพี่อ่ะ
เฮ้ย มึงขโมยเหรอ
บ้า พี่อ่ะทำตกต่างหาก แต่ผมแค่ไม่มีโอกาสได้คืนพี่สักครั้ง รู้ไหม ช่วงที่พี่หลบหน้าผมอ่ะ มันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผมเลยนะ ไม่เชื่อพี่ก็ถามมันดิ
อืม ครบห้านาทีแล้ว
ผมขออีกนิดนะพี่
พอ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 กูไม่ฟังมึงแล้ว
สวยป้ายชื่อตัวปัญหาเนี่ย
ก็กูบอกว่ากูไม่ฟังแล้วไง
เดี๋ยวพี่สตอง จริงๆแล้วผมอยากจะบอกพี่ว่า คืออะไรพี่ หมายความว่า
ก็ถ้าวันนั้นมึงบอกความจริงกับกู ว่ามึงรู้สึกยังไง กูก็จะให้มึงเร็วกว่านี้
หลังจากนี้น้องเรนและพีสตรอมก็ได้คบกันค่ะ ไว้วันหลังเจ๊จะมาเล่าตอนคบกันให้ฟังนะคะ